คุณกำลังอยู่กับเรา ARIT Podcast สำนักวิทยบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา
สวัสดีค่ะ พบกับ ARIT Podcast อีกหนึ่งช่องทางการสื่อสาร นำเสนอหนังสือดีมีสาระกับสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาค่ะ วันนี้ขอแนะนำหนังสือเรื่อง ลงทุนแบบไม่ฟลุก ผู้เขียนเกริกพลมัสยวานิชซึ่งก่อนหน้านี้ผู้เขียนได้เขียนหนังสือแนวการใช้เงินมาแล้ว2เล่ม นั่นก็คือรวยได้แค่ใช้เงินเป็นและ Money Genius อัจฉริยะใช้เงินเป็น ซึ่งได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากๆ จนมาถึงเล่มที่3ก็คือเรื่องนี้ ซึ่งผู้เขียนมีประสบการณ์ในการเป็นนักลงทุนมากกว่า 25 ปี ทำให้ผู้อ่านสามารถเรียนรู้หลักการลงทุนแบบ 360 องศา ตั้งแต่เทคนิคการออมไม่รู้อด ปฏิบัติการเพิ่มเงินในกระเป๋า แผนกระจายความเสี่ยงอย่างชาญฉลาด และกลเม็ดเกล็ดลงทุนมากมาย ที่จะทำให้คุณรวยแบบไม่ฟลุก ซึ่งเล่มนี้เป็นผลงานที่นำเสนอแนวคิดเกี่ยวกับการลงทุนและการบริหารเงินให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุด ภายในหนังสือเล่มนี้ผู้เขียนได้เล่าประสบการณ์การลงทุนแบบระยะยาวที่มีการวางแผนอย่างมีระเบียบระบบ ใครเริ่มก่อนได้เปรียบ รวมทั้งการพัฒนาต่อยอดวางรากฐานแนวคิดการลงทุนให้ครอบครัวภรรยาและลูกน้อยตั้งแต่ยังเป็นเด็ก นอกจากนี้ยังเรียนรู้การลงทุนในรูปแบบใหม่ๆไปพร้อมกับลูกชายคนโต เพื่อให้เงินทำงานและเพิ่มเงินในกระเป๋าได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าการออมทรัพย์แบบหยอดกระปุก โดยเฉพาะในช่วงเกิดวิกฤตสถานการณ์ทางเศรษฐกิจผันผวน การลงทุนหลายๆทางอย่างมีแบบแผนอาจจะเป็นหลักทำให้ชีวิตเดินไปได้อย่างไม่สะดุด นอกจากนั้นภายในเล่มนี้ผู้อ่านจะยังได้เรียนรู้หลักการส่งมอบความมั่งคั่งจากรุ่นสู่รุ่นที่สามารถนำหลักการอันสำคัญนี้ไปปรับใช้ในการลงทุนและการหาเงินใช้เงินของตัวคุณเอง ถึงเวลาจัดกลยุทธ์ลงทุนอย่างชาญฉลาดเดินหน้าเติมเงินลงในกระเป๋าพร้อมจัดทัพสมาชิกทุกคนในบ้านแล้วก้าวต่อยาวๆแบบร่ำรวยมั่งคั่งมั่นคงภายในหนังสือเล่มนี้จะมีเนื้อเรื่องทั้งหมด 15 บท โดยเนื้อเรื่องแต่ละบทอ่านแล้วเข้าใจง่ายเพลิดเพลินสนุกสนานและยังมีข้อคิดต่างๆสอดแทรกในหนังสือนี้ด้วย เช่น การลงทุนระยะยาวต้องการให้เงินเติบโต ต้องการให้พอร์ตโต เพราะฉะนั้นผมก็ไม่เลือกเข้าเบอร์1ของธุรกิจ ผมเข้าเบอร์2 3 เพราะมองว่าเขายังไปต่อได้ ในขณะที่เบอร์1แม้จะมั่นคง แต่ก็จะมีอัตราการเติบโตต่ำ เบอร์2 3ยังไงเขาต้องมา เพราะเขาก็ต้องมีดีพอตัว ไม่อย่างนั้นเขาจะขึ้นมาเป็นเบอร์2 3ไม่ได้ นี่เป็นตัวอย่างข้อคิดที่ผู้เขียนได้สอดแทรกไว้ในหนังสือเล่มนี้ ผู้อ่านทุกท่านจะได้ประโยชน์จากหนังสือเล่มนี้มาก ถ้าอ่านจบแล้วผู้อ่านสามารถนำแนวคิด หรือวิธีการที่ผู้เขียนได้นำเสนอไว้ในเล่ม ไปปรับใช้กับการเงินการลงทุนของตนเอง และครอบครัวจนประสบความสำเร็จ ซึ่งมันจะดีมากๆ เพราะนั่นเป็นเป้าหมายของผู้เขียนที่อยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการลงทุน ผู้สนใจสามารถหาอ่านฉบับเต็มทั้งเล่มได้ที่ห้องสมุดชั้น 2 เลขเรียก 332.024 ก 57 ล หวังว่าผู้อ่านคงจะได้รับความรู้และความสนุกสนานจากหนังสือเล่มนี้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ